ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผู้ป่วยฝีดาษลิงรายที่สอง ผวาหนัก ไทยพบฝีดาษลิงรายที่สองแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ดอกเตอร์อนันต์ จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยา ผู้อำนวยการศูนย์กลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพ สัตว์ และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ไบโอเทค ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ผู้ป่วยฝีดาษลิงรายที่สองของไทย ไวรัสฝีดาษลิงที่ตรวจพบในประเทศไทยตอนนี้ เป็นไวรัสที่อยู่ในกลุ่ม เอ สอง ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มที่แพร่กระจายเป็นวงกว้างในยุโรปและอเมริกา ซึ่งเป็นกลุ่ม บี หนึ่ง วงเล็บสีเหลือง ไวรัสในสองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกันไม่มากในภาพรวม แต่มากพอจะแยกจากกันเป็นกลุ่มที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นกำเนิดของไวรัสที่ระบาดในประชากรมนุษย์ เชื่อว่ามาจากสองแหล่งที่แตกต่างกัน และเนื่องจาก เอ หนึ่ง ใกล้เคียงกับสายพันธุ์เก่ามากกว่า จึงทำให้เชื่อว่าไวรัสฝีดาษลิงอาจจะอยู่ในประชากรมนุษย์มาสักพักหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะมีการระบาดอย่างเห็นได้ชัดกลุ่ม บี หนึ่ง ในตอนนี้สำหรับความแตกต่างอาการของโรคหรือความรุนแรงระหว่าง เอ สอง กับ บี หนึ่ง ยังไม่มีข้อมูลแบ่งแยกออกมาชัดเจน ถ้าดูจากข้อมูล เอ สอง ในฐานข้อมูลจะเห็นว่า เอ สอง ไม่มีความแตกต่างระหว่างกลุ่มเท่ากับ บี หนึ่ง อาจจะเป็นเพราะไวรัสในกลุ่ม เอ สอง ยังมีน้อยมากเมื่อเทียบกับไวรัสที่ระบาดหนักในตอนนี้ ข้อมูลนี้ชี้ว่าไวรัสในประเทศไทยพบแล้วในผู้ป่วยสองราย สายพันธุ์แรกคือจากชาวไนจีเรีย และอีกตัวอย่างมาจากผู้ป่วยอีกหนึ่งรายถอดรหัสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยไวรัสสองตัวมีความใกล้เคียงกันมาก และมากกว่าสายพันธุ์ เอ สอง ที่พบในอินเดียและสหรัฐอเมริกา เป็นไปได้สูงมากว่าผู้ป่วยรายที่สองได้รับเชื้อฝีดาษลิงมาจากผู้ป่วยชาวไนจีเรียรายแรก และยังไม่ใช่สายพันธุ์ บี หนึ่ง ที่เป็นสายพันธุ์หลักของโลกในตอนนี้ ปลอเนื่องจาก เอ สอง มาก่อนหลายปี แต่มีผู้ป่วยน้อยกว่า บี หนึ่ง มาก เลยแอบตั้งสมมติฐานไว้ว่าไวรัส เอ สอง อาจจะมีคุณสมบัติในการแพร่กระจายน้อยกว่า บี หนึ่ง ซึ่งการที่ยังไม่พบ บี หนึ่ง ในประเทศไทย อาจจะเป็นข่าวดีอยู่นิดๆครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ